ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้ที่จะรำหางนกยูงนั้นจะเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ดนตรีอันแสนไพเราะที่ได้รับฟังอยู่ขณะนี้นะคะเป็นของลูกหลานเรานะคะจากโรงเรียนดินแดงโพดินแดงวิทยาโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนำโดยท่านนายกชัยมงคลชัยรบนะคะและท่านรอง สันติชัยยศท่านรอง สาธินีดาวศิริโรจน์ท่านรองมานิตทิพย์พิพิธนะคะ นอกจากรูปรอกำยำนะคะ มาดูการวาดลวดลายอ่อนช้อย ละมุนละม่อม หน้าตาถึงจะแบบ บึกบึนนะคะ เหมือนตำรวจ <laughs> เหมือนผู้ที่จะ ต้องปกป้องนะคะครอบครัวปกป้องสตรีที่เขารักนะคะ ภายใต้จิตใจอันเข้มแข็งนั้นยังมีมุมอีกมุมหนึ่งที่ซ่อนความละมุนละไม ความอ่อนช้อย นะคะเป็นการที่จะได้เห็นว่า สุภาพบุรุษในอดีตนั้นนะคะ มีเสน่ห์ ไม่แพ้กับในปัจจุบันเลยนะคะ ดนตรีฟังแล้วก็เกิดความรู้สึก ซึ้งนะคะ ยิ่งชมการวาดลวดลาย การรำที่สวยสด ผสมผสานไปกับความแข็งแกร่งนะคะ นี่แหละค่ะการรำหางนกยูงมีแห่งเดียวในโลกนะคะที่จังหวัดสกลนครนะคะ